สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน มาชมดอกไม้เมืองหนาวอีกแล้วค่ะ ดอกไม้เมืองหนาว ว้าว สีสวยงามมากนะคะพี่น้องค่ะ แต่แต่แดดจะบดไปนิดนึง ไม่มีแดด ดอกเขาก็จะเลยเป็นค้ำๆนะคะ แต่ว่าสีสีของเขาจริงๆนี่สวยมากนะคะพี่น้องค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ สีชมพูสดๆเลยนะคะ สีชมพูสดๆเลยค่ะพี่น้อง ว้าว ว้าว มีผึ้ง มีผึ้งกำลังมาดูดอะ มาดูดน้ำหวานด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้จะแปลกตามาก ใบของเขาจะ จะไม่เป็นสีเขียวนะคะ ใบของเขาจะออกเป็นสี จะแดงก็ไม่แดงนะคะ พี่น้อง จะเป็นสีเลือดหมู เลือดหมูค่ะ พี่น้องค่ะ อีกต้นหนึ่งก็จะใบสีเขียวเลยเห็นไหมคะ ว้าว ต้นไม้ ใบไม้ต้นนี้แบบแปลกตามากค่ะพี่น้องค่ะ ตัดกับสีดอกไม้สีชมพู กับใบไม้สีเลือดหมูใช่ไหมคะ ตัดกับสีเขียวๆว้าว ลมแรง ลมแรงมาก พาทุกท่านมาชมดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เมืองหนาว และใบไม้เมืองหนาว <laughs> ที่ไม่เป็นใบสีเขียวนะคะ ใช่ไหมคะ เพื่อนๆค่ะ ที่ไม่เป็นใบสีเขียวค่ะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นสีเขียว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ ขอบคุณค่ะ